เอาเร็ว ดำเนินรายการ
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง เอาเว้าติล่ะ
สวัสดีพี่น้อง
ไผนี่ ผู้ใดมาหยังนี่
โจ
โจ โจมาหยัง สิมาโชว์ว่าว
ครับ
ใส่โชว์ดู ว่าวอีหยัง
ว่าวสองห้องน้อยครับ
สองห้องน้อย ใส่เอามาเบิ่งใกล้ๆ ดู เออ เออ ผู้ใดเฮ็ดให้
เฮ็ดเองครับ
เฮ็ดเอง ขนาดเท่าใด ความใหญ่ บ่ฮู้ สนูเฮ็ดจากหยังสนู
จากไม้ไผ่ครับ
ใช้ไม้ไผ่ เปิ้นอีหยัง
เปิ้นถุงปุ๋ยครับ
บ่ ขึ้นบ่ดวงเนี่ย
บ่
ฮะ ใส่หางบ่ ใส่หางอีหยัง
หางผา
หางผา เบิ่งโค้งทางนั้นดูเป็นไง เออ เว้าแหน่ติล่ะ เว้ากับพี่น้องนะ พี่น้อง FC โครงการล้าน โว้ ใส่เบิ่งแหน่การล้าน ไผเล่าการล้านให้
หาเอง
หาเอง เก็บเอา
เก็บเอาของกูเดี๋ยวไปใส่ ไปประกอบมันช่วงคุณเราหน่อยเลย
โอ้ โครงการล้านเว้ย คักคักคัก ลองแล่นมึงไป
ลองนะ
ใส่ลองแล่นมึงขึ้นบ่
บ่ขึ้น
บ่ขึ้น
ขึ้นอยู่ แต่ถือกำแพงหมุน
หมุน เบิ่งกล้องแหน่ติหน่อย เออ อยากอายกล้องบ่ ฮะ อยากอายกล้องบ่ <laughs> อันนี้ครับ ฝีมือบ่ธรรมดา อนาคตไกลแน่นอนนี่ เฮ็ดเกือบละเอียดปู้นนี่ ติดกระดาษปูนเบิ่งเอา อยู่ ป.ใดโจน้อย อยู่ ป.ใด
ป.4 ครับ
ป.4 โอ้ ป.4 เฮ็ดว่าวเป็นเลยเว้ย เข้าท่า เข้าท่า
โครงการล้านต่างหาก
เออ เอา เดี๋ยวแล่นเบิ่งจังมาถ่ายอีกเนาะ เออ
เย็นรีวิวบ่ต้องแล้วว่าว